สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากเล่า Channel วันนี้เราจะพาทุกคนมาวิเคราะห์ข่าวใหญ่ในวงการหมอลำกันค่ะ อาร์ตี้ชนาธิปประกาศยุติบทบาทการเป็นพระเอกกับหมอลำคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์หลังจากเพิ่งร่วมงานกันได้ไม่นานค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะคงติดตามข่าวนี้จากเฟซบุ๊กของอาร์ตี้ธนาทิปที่โพสต์ประกาศตัดสินใจยุติบทบาทพระเอกกับคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์ โดยอาร์ตี้ธนาทิปได้โพสต์ข้อความว่าผมขอแจ้งให้แฟนๆแม่ๆพี่น้องทราบว่าผมขอยุติบทบาทการเป็นศิลปินในสังกัดเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับ อาจจะยังไม่ถือว่าทำงานในสังกัดด้วยระยะเวลาอันสั้น แต่เนื่องด้วยเหตุผลส่วนตัวของผมเองขออภัยด้วยนะครับ ส่วนจะสังกัดวงไหนไหมฝากติดตามด้วยนะครับ ผมขอกราบทุกท่านด้วยความเคารพครับ จากโพสต์ดังกล่าวนะคะสร้างความตกใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากเพราะการเปิดตัวของคณะหมอลำน้องใหม่นี้ อาร์ตี้เป็นหนึ่งในจุดขายสำคัญที่ผ่านมาอาร์ตี้มีผลงานและฐานแฟนคลับจำนวนมาก การมาสังกัดเกรียงไกรอีสานศิลป์จึงถูกคาดหวังว่าจะช่วยให้คณะใหม่แจ้งเกิดได้เร็วขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าการประกาศยุติบทบาทนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่เดือนหลังจากเปิดตัวเท่านั้น ในโพสต์ของอาร์ตี้เขาได้บอกเหตุผลสั้นๆว่าเป็นเรื่องส่วนตัวพร้อมฝากให้แฟนๆติดตามเส้นทางใหม่ในอนาคตต่อไป ทำให้หลายคนเกิดคำถามทันทีว่า แล้วเส้นทางต่อไปของอาร์ตี้จะเป็นอย่างไร ความเป็นไปได้ข่าวแรกก็คือการเข้าร่วมกับคณะหมอลำอื่นอย่างที่เราทราบกันดีว่าอาร์ตี้มีบุคลิกเป็นพระเอกเต็มตัวมีฐานแฟนคลับพอสมควร คณะหมอลำใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นระเบียบวาทศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์หรือแม้แต่คณะหมอลำรุ่นใหม่ๆ ก็อาจสนใจดึงตัวเขาเข้าร่วม ก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่มีศักยภาพพร้อมใช้งานได้ทันที เส้นทางที่สอง คือการทำงานแบบอิสระหรือฟรีแลนซ์ตอนนี้ศิลปินหลายคนเลือกเส้นทางนี้กันมากขึ้นเพราะสามารถรับงานเองได้ ไม่ต้องติดสัญญาอาร์ตี้เองก็อาจสร้างทีมเล็กๆของตัวเองรับงานหมอลำซิ่งงานรับเชิญหรืองานแสดงเฉพาะกิจ ซึ่งจะช่วยให้เขาบริหารทั้งเวลาและชีวิตส่วนตัวได้อย่างลงตัวมากขึ้น เส้นทางที่สามคือการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ช่วงนี้กระแสหมอลำบน TikTok และ YouTube กำลังมาแรงจริงๆค่ะ ถ้าอาร์ตี้เลือกจากตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง cover เพลงหมอลำ โชว์การแสดงสด หรือแชร์เบื้องหลังชีวิตศิลปิน ก็อาจทำให้เขามีฐานแฟนคลับใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกมาก และยังสร้างรายได้โดยตรงจากโลกออนไลน์ได้ด้วย ความเป็นไปได้อีกข้อหนึ่งค่ะ คือการพักงานชั่วคราว จากที่เขาระบุว่าเหตุผลส่วนตัว ก็อาจหมายถึงการจัดการเรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพ หรือแม้แต่การทำธุรกิจอื่น ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ แฟนๆอาจจะต้องรอสักพัก แต่เชื่อว่าเขาจะกลับมาแน่นอนเพราะเจ้าตัวก็ทิ้งท้ายว่าฝากติดตามต่อไป และในระยะยาวก็มีความเป็นไปได้ว่า อาร์ตี้อาจจะสร้างคณะหมอลำของตัวเอง แม้ตอนนี้อาจจะยังเร็วเกินไป แต่ถ้าเก็บประสบการณ์มากพอ การมีคณะเล็กๆของตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมค่ะ สรุปแล้วเส้นทางที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือ การทำงานอิสระควบคู่กับการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์เพราะถ้าอิสระได้ผูกพันกับสัญญาและยังทำให้เขารักษาฐานแฟนคลับได้ต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ติดโอกาสว่าหากมีคณะหมอลำใหญ่ๆยื่นข้อเสนอที่ตอบโจทย์ชีวิต เขาก็อาจกลับมาในฐานะพระเอกคณะดังอีกครั้งค่ะ หลังจากที่อาร์ตี้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัว กระแสในโลกออนไลน์นะคะก็เต็มไปด้วยหลากหลายความคิดเห็น บางคนก็บอกว่าอยากได้ฝีมือเพราะอาร์ตี้กำลังเริ่มมีชื่อเสียง ส่วนบางคนก็กังวลว่าการแสดงของเกรียงไกรอีสานศิลป์จะขาดสีสันไปหรือเปล่า ขณะที่แฟนคลับจำนวนมากยังคงส่งกำลังใจและพร้อมจะติดตามเขาไม่ว่าจะอยู่คณะไหนก็ตาม เช่น เป็นกำลังใจให้นะอาร์ตี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จะตามไปดูเสียดายมากเข้าใจเหตุผลค่ะ หากสังเกตให้ดีจะเห็นว่าฐานแฟนคลับของอาร์ตี้มีความเหนียวแน่น แม้จะอยู่ในคณะเพียงช่วงสั้นๆ เป็นแฟนหลายคนผูกพันกับบุคลิกที่เป็นกันเอง รวมถึงการแสดงที่ดูจริงใจของเขา สิ่งนี้สะท้อนว่า ต่อให้เปลี่ยนคณะ หรือเลือกเส้นทางใหม่ อาร์ตี้ก็ยังมีผู้ติดตามจำนวนมากคอยสนับสนุนค่ะ แม้วันนี้อาร์ตี้ธนาทิปจะประกาศยุติบทบาทในสังกัดเกรียงไกรอีสานศิลป์ แต่ว่าเสียงจากแฟนคลับยังคงดังไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ว่าเขาจะเลือกเส้นทางไหน แต่ยังคงตามให้กำลังใจเสมอ นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า การเป็นศิลปินไม่ได้วัดกันแค่ระยะเวลาที่อยู่ในคณะ แต่คือความจริงใจและความผูกพันที่ศิลปินมอบให้กับแฟนๆนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่อาร์ตี้ธนาทิปได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นพระเอกหมอลำกับคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์หลังจากที่เพิ่งร่วมงานกันได้เพียงไม่นานเท่านั้น เราลองวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดต่อคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์ดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันดับแรกต้องบอกว่าคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์เป็นคณะน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน การเสียพระเอกหลักไปเร็วแบบนี้ย่อมทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า คณะจะเดินต่ออย่างไร จะมีความมั่นคงแค่ไหน และจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้แฟนคลับกลับมาได้หรือไม่ อาร์ตี้ธนาทิปถือว่ามีฐานแฟนคลับติดตามค่อนข้างมาก การเข้ามาสังกัดโดยดึงผลให้สนใจคณะได้ไม่น้อย แต่เมื่อเขาตัดสินใจยุติบทบาท ก็แน่นอนว่าฐานแฟนคลับบางส่วนอาจตามอาร์ตี้ไปคณะอื่นแทน ส่งผลต่อจำนวนผู้ชมของเกรียงไกรในระยะสั้น ในวงการหมอลำ พระเอกและนางเอกคือแกนหลักของการเล่าเรื่อง การที่พระเอกถอนตัวออกไปกลางคันย่อมทำให้ทีมงานต้องเร่งปรับบท ปรับการแสดงใหม่ ซึ่งเป็นความท้าทายที่ไม่เล็กเลยสำหรับคณะ อย่าลืมว่าเบื้องหลังศิลปะการแสดงยังมีเรื่องธุรกิจอยู่ด้วย เจ้าภาพหลายรายอาจลังเลในการจองงาน หากไม่มั่นใจว่าคณะยังมีศักยภาพเพียงพอ และนี่อาจส่งผลต่อรายได้ในระยะสั้นของคณะได้เช่นกัน แต่ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสค่ะ การจากไปของอาร์ตี้อาจเป็นโอกาสให้คณะได้สร้างพระเอกหน้าใหม่ หรือผลักดันศิลปินคนอื่นๆได้แจ้งเกิดขึ้นมาแทน หากโปรโมทดีๆ อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้เกรียงไกรอีสานศิลป์แตกต่างจากคณะอื่น และกลายเป็นที่จับตามองมากขึ้น สรุปแล้ว การที่อาร์ตี้ธนาทิปยุติบทบาทพระเอกกับคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์นับเป็นข่าวใหญ่ที่มีทั้งผลกระทบและโอกาสในเวลาเดียวกัน อยู่ที่ว่าคณะจะจัดการอย่างไรต่อไป หากมองในมุมกว้าง การเปลี่ยนแปลงคำนี้ถือเป็นเรื่องปกติของวงการหมอลำ ที่ศิลปินมักโยกย้ายคณะตามโอกาสและเส้นทางชีวิต แต่ทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปิน หรือคณะหมอลำเองก็ตาม แล้วคุณผู้ชมนะคะคิดว่าเกรียงไกรอีสานศิลป์ควรหาพระเอกใหม่แบบไหน ถึงจะดึงแฟนๆกลับมาได้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และชอบการวิเคราะห์แนวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ